ลงแล้ว
สวัสดี
อ้าว
ที่พี่
ครับ
หยุดไป
แม่นเล่า
คุณ
แล้วเหรอ
ให้ฟังใช่ไหมคะแล้วก็
แพ้ครับ เดี๋ยวเรา
สวัสดี
มาใน
จะมาสอน
ครับ
ใน part ของดนตรีบ้างว่า
เพลงไม่บอกเธอนะครับ
สอนเพลงไม่บอกเธอ
เพลง
ทุกอย่างให้แม่นพูดให้
ของ
ครับ
ฟังก่อน
Bedroom Audio ครับ ที่จำเป็น
ครับผม
ใช่ค่ะ
ต้องถ่ายคลิปมาเนี่ย
หมายถึงตอนนี้เลยฮะ
ออกไม่ไม่
เพื่อถ่ายให้คุณสุรดลสุดกากดูครับ
นักร้องให้สัมภาษณ์
ครับเขาเป็นมือเบสนะครับ
เพราะเขาอยากจะเล่นมากแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่น
พอพอเนื้อร้อง
เขาเป็นมือ
ได้เมื่อไหร่
ปุ๊บก็จะเป็นใน
เบสนะครับ
เขาจะเขาเป็นมือเบสที่
ด้านของดนตรี
แต่เขาอยากเล่นกีตาร์
เล่นเบสได้กากด้วย
ที่พี่นักดนตรี
แล้วก็
ใช่ครับ
ว่าแต่ละเพลงใน Bedroom Audio
เสือกอยากจะพยายามมาเล่น กีตาร์อีก
ใช่ครับ
เนี่ยมีการขัดเกลา
เออ ก็
ใช่ครับเอาเรามา
ต้องจำใจอ่ะ
เพิ่มเติมแต่ง
ดูกันเลยนะครับเรามาดู
เขาบังคับผม
เรา
ทำนอง
โอเค
ว่าคุณแพ้เงียบปากแล้วก็เล่นไปเลยครับ
เพลง Bedroom แล้วมัน
อ่ะครับดูแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้ยังไง
ตอนแรกเราเราดีดตัวไหนนะครับดูนะครับ
ดีที่ อะไรอะสายนับจากข้างล่างขึ้น
ใส่ F sharp ครับ
ว่า
มานะ
F sharp ครับ F sharp ครับ
Bedroom Audio เนี่ย
F sharp โอเค F sharp
แนวเพลงของ Bedroom Audio เป็น
สายสี่
อ่าครับ
แนวเพลงแบบอินดี้อินดี้ร็อก
โอเคสไลด์เข้ามาครับตึงตึงตึง
หรือเป็นป๊อปร็อก
อ่า มันอย่างนี้ครับ
อ๋อแล้วก็จับเป็นรูปคอร์ดกรีนนะครับ
อ่า เป็นรูปคอร์ดเป็น
อธิบายในเรื่องของแนว
อ่า
D
เพลงของ Bedroom Audio
sus two
D เจ็ด
D major seven sus two major seven sus
minor Z minor X เจ็ด
แล้วก็อาจจะถามถึงเรื่องหลัก
two major seven sus two
อ่าโอเคโอเคโอเค
โอเค อ่า มาอย่างเงี้ย
D minor เจ็ด Z สอง
ทองจริงๆนะคะ
ก็เป็นเล่นไปตามเมโลดี้
ที่ที่เนื้อเนื้อรายการ
อ่ามีสไลด์ด้วย
อ่า
ไม่เกิน
แล้วก็เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยน
ครับ
ไม่เกินสิบห้านาที
รูปคอร์ดเป็น
โอเค
B minor seven
แล้วก็ถามย้อนไปถึงที่มาที่ไป
อ๋อ
อ่า
ของ Bedroom Audio ว่า
มีสไลด์เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
มารวมตัว
แล้วก็เหมือนเดิมแต่คราวนี้เปลี่ยนเป็น
กันได้ยังไง แล้วก็ก่อนหน้านี้เห็นพี่แม่น
คอร์ด G
เคยทำเพลง
นี่มันไม่ใช่ G ธรรมดานี่ครับมันเป็น G อะไรครับ
อ่านี่เป็นจี
อยู่ในช่วงแบบของดรา
ซิกครับผม
อ๋อจี
ม่าแล้วนิดนึง
หกนะครับ
จี ซิก แล้วก็
เคยบอกว่าพี่แม่นทำเพลงคนเดียวในห้องนอนแล้วแบบเคยเสนอค่าย
โอเค ทุย
อ่าแล้วก็มา
ค่ายหนึ่งไป
แล้วก็มาต่อ พอจาก G จี ซิก มานี่
ใช่ครับ
เราจะเล่นโน้ตนี้ครับ เป็นโน้ต B โน้ต B กับโน้ต D เล่น
อ๋อโน้ต B นะครับ
เรามาคอร์ด A
อ่ะ นี่มัน A อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเป็นเอ
อันนี้เป็น
หก
เป็น A A X เซเว่น
โอเคครับ
โอเค
แล้วมันก็วนแล้วใช่ไหมครับ
ไม่บอกเขาว่าพี่ช่วยร้องให้เต็มหน้าเลยได้ป่ะ
ใช่ครับเนี่ยก็คือมีแค่นี้เลยเดี๋ยวผมเล่นเต็มๆให้ดูอีกรอบนึงแบบลื่นๆ
ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
คือไม่ขอไม่ขอลอง teaser มาเลย
โอเคครับจบแล้วโอ้โหสุดยอดครับนี่คือคุณแพะ
อ่า
Forward Bedroom Audio and วงอะไรอีกวะ
เขาบอกให้
แอนฉันทวีสีเขียว
เออคนละแพะครับ
เดิน
ขอบคุณมากนะครับคุณแพะวันนี้ที่เสลอมาสอนนะครับ
ครับ ผมไม่